ชีวิตของคนเฮามันก็มีดีใจ มีเสียใจ มีผิดหวัง มีสมหวังเป็นธรรมดาล่ะเนาะ ต่อไปนี่เซาไปเว้าชีวิตของเจ้าของสู่คนฟังบัดนี้ เซาไประบายชีวิตเจ้าของ เซาไประบายความทุกข์ความยากสู่คนฟังบัดนี้ ผู้เขาเจ้าหวังดีต่อเฮา เขาเจ้าก็รับฟังดีๆ ดอก แนะนำเฮาดีๆ อันนั้นเว้าพื้นผู้เพิ่นดี บัดผู้เพิ่นบ่ดีมันสิเป็นจั่งซี้ บัดนี้คันเฮาระบายสู่ฟังแล้ว นำเฮาดีๆ ติ เออ โอ้ เป็นจั่งซี้ดอกติ นี่เขาเจ้าว่าจั่งซี้ล่ะ ซุมมันบ่หวังดีต่อเฮา มันสิเป็นจั่งซี้ล่ะ มันสิ อืม โอ้ เอา เป็นจั่งซั้นติ มันสิว่าจั่งซี้ล่ะ นี่ซุมมันหวังดีต่อเฮาบัดนี้ บัดเฮาเว้าสู่ฟังแล้วบัดนี้ พู้นมันไปเว้าสู่ผู้อื่นฟังอีกบัด มันไปเว้าต่ออีกบัดนี้ เฮาเว้าสู่ฟังคาศอก มันไปออกคาแขนพู้นบัดนี้ มันไปออกคาวาพู้นบัดนี้ คือมัน 2 วาพู้นบุนี่ มันเป็นจั่งซั้น ผู้มันบ่หวังดีต่อเฮา มันฮู้จักเรื่องของเฮาคักคือหยังนี่ พู้นสร้อยมันเอาไปจำแล้วดิพะนะ จำแล้วแล้วบ่มีเงินไถ่ เขายึดไปแล้วพะนะ มันจั่งใด๋จั่งฮู้จักซั้นดิ มันยึดไปแล้วพะนะ ทองมันใส่อยู่คอมันนั่น ทองปลอมดินั่นพะนะ จักหน่อยคอมันก็แหล่ท่อนตัวพะนะ ทองปลอมดินั่น สูบ 10 บาทพู้นพะนะ จักหน่อยคอมันก็เป็นขี้กากท่อนตัวพะนะ เออ จั่งแม่นมึงฮู้จักดีคักแน่ซะพะนะ รถมันก็ไปเข้าไฟแนนซ์แล้ว รถมันจอดอยู่เฮือนน่ะ มันไปเข้าไฟแนนซ์แล้ว มันบ่ส่งเขา 3-4 เดือน จักหน่อยเขาก็มายึดรถมันซั่นตัวพะนะ ยึดรถแล้ว จักหน่อยเขาก็มายึดเจ้าของรถซั่นตัว จักหน่อยเขามายึดฮอดโตคนพู้นซั่นตัว เว้าปานฮู้จักคักกะดอกกะเดี้ยแหม มึงมาอยู่เฮือนนำกูติ มึงจั่งฮู้จักกูคักแน่แท้ จักหน่อยเขาก็มายึดฮอดคนซั่นตัวพะนะ เออ ให้มันมายึดไปโลด ให้มายึดไปโลดคนนี่ กูแฮ่งขี้คร้านนึ่งข้าว ให้มายึดกูไปโลด มันไปเลี้ยงกูเอาโลด ให้มาเอากูไปเลี้ยงโลด กูแฮ่งขี้คร้านนึ่งข้าว กูแฮ่งขี้คร้านเฮ็ดแนวกิน กูแฮ่งขี้คร้านล้างถ้วย เอามายึดกูไปเลี้ยงเอาโลด